กุรอานนะเรามี
ครับ
นะครับบางบ้านก็มีฝุ่นขึ้นเลยแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสในการที่จะเปิดทีนี้อย่างนี้ครับอาจารย์
จ้ะ ครับ
บางคนคิดว่าฉันก็อยากจะอ่านกุรอาน แต่ปรากฏว่า อ่านแล้วมันไม่ค่อยคล่องอาจารย์
ไม่ค่อยคล่อง
แต่ทีนี้พอเวลาเราไปได้ยินนะครับในหลักการของศาสนาอิสลามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
บุคคลใดก็ตามที่เขาอ่านกุรอานอ่านอย่างคล่องเลยเนี่ยเขาก็จะอยู่พร้อมกับมาลาอิกะห์ อันทรงเกียรติ
ครับ
นะครับแต่ถ้าใครเนี่ย อ่านกุรอานแบบไม่คล่องอ่านแบบตะกุกตะกัก
ครับ
ตรงนี้ก็อยากจะเชื้อเชิญพี่น้องว่าอย่าทิ้งการอ่านกุรอานถึงแม้ว่าเราจะอ่านไม่คล่องเนี่ยอ่านตะกุกตะกักเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้สองผลบุญ
สองผลบุญด้วยกัน
ผลบุญแรกก็คือผลบุญของการอ่านอัลกุรอานผลบุญที่สอง
อ่านกุรอาน นะหนึ่งฮุรุฟ10ความดีและในเดือนรอมฎอนอาจารย์ทวีคูณไปอีกนะ
ถูกต้องครับ มันจะทวีคูณไปเยอะ อีกหนึ่งไอ้ผลบุญสุดท้ายก็คือผลบุญของความพยายาม
ความพยายามในการอ่านได้สองเลย
เพราะบางคนใช่ได้สองเลยเพราะบางคนเนี่ยไปนึกว่าถ้าอ่านไม่ได้เนี่ยก็คือไม่อยากอ่าน
ครับ ไม่อยากอ่าน
ก็เลยทิ้งแต่อัลกุรอานเนี่ยเป็นกาลามุลลอฮ์
ครับ
ฉะนั้นศาสนาเราเนี่ยส่งเสริมให้ทำการอ่านกุรอานเยอะๆถึงแม้ว่าจะอ่านไม่คล่องก็ตามเพื่อไม่ให้รู้สึกในการที่จะไม่อ่าน
ครับ
ให้เขานั้นอ่านแล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานผลบุญ
ยิ่งได้เข้าใจความหมายในกุรอานด้วยนะอาจารย์ซอลีนะ
ใช่ครับผม อันนี้ถือว่าประเสริฐที่สุด
มันทำให้ได้ผลบุญเพิ่มขึ้นทวีคูณและมันซึมซับในการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยถ้าเรารู้จักความหมายแล้วก็เราเอาไปใช้ ซึ่งในเดือนรอมฎอนกุรอานกับการถือศีลอด
ครับ
แล้วก็กับตัวเราพยายามทำให้เรานั้นใกล้ชิดสิ่งนี้ให้มันมากที่สุด
ใช่
และให้มันดีขึ้นกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาในอินชาอัลลอฮ์
ก็นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่พวกเราได้ นำเสนอนะครับกับท่านพี่น้องนะครับในวันที่1ของเดือนรอมฎอนเพื่อที่จะให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้มีความดีนะครับทุก วินาทีทุกเวลา
ครับผม
โดยการที่เรานั้นทำความดีที่เรามีอยู่นะครับโดยการใส่เนียตลงไปใส่ความประณีตลงไปนะครับและก็มีเจตนาที่ดีเนี่ยมันจะทำให้รอมฎอนของเราเนี่ยมันพิเศษ
ครับ
เหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ
ที่อัลลอฮฺประทานรอมฎอนมาให้กับอุมมะห์มุฮัมมัดียะห์เป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งเดียว
ครับเหมือนกับรายการของเราในวันนี้นะครับอาจารย์ซอลีเรากำลังสร้างบรรยากาศของความเป็นรอมฎอนให้มันมากนะเราจะมีบรรยากาศแบบนี้สร้างขึ้นเรื่อยๆอินชาอัลลอฮ์
ถูกต้องครับ ครับผมอินชาอัลลอฮ์ครับก็คงที่จะ เดินทางมาในช่วงสุดท้ายนะครับตรงนี้ก็เวลา
ครับ
18:26 น.
ครับใกล้เวลาละศีลอดของวันนี้แล้ว
นะครับก็ คงจะใกล้เวลาละศีลอดตรงนี้นะครับ
ครับ
เสียงจากมิศบาฮุลอูลูมนะครับในช่วงของเสวนาธรรมนะครับผมนะครับมุสลีนุมะฮัมมัดและท่านอาจารย์ฮิมานดาโอ
ผมฮินมานดาโอครับผม
ก็คงที่จะต้องจากลากับท่านพี่น้องไปนะครับในโอกาสนี้นะครับก็เชิญพี่น้องนะครับติดตามเสียงจากมิศบาห์ได้นะครับในช่วงเสวนาธรรมในวันเสาร์และวันอาทิตย์หน้าในครั้งต่อไปครับฉะนั้นวันนี้ผมและท่านอาจารย์ฮิมานดาโอก็คงต้องจากลาด้วยกับพี่น้องว่าวะบิลลาฮิตอฟีกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ เตาฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์